ทุกคนตอนนี้บีอยู่ที่ Mountain View นะคะ เป็นทางผ่านไปจังหวัดกระบี่นะคะ ทุกคนไม่ใช่ทางผ่านไปกระบี่สิ เรามาจากในตัวเมืองกระบี่ และเรากำลังจะไปอ่าวนางกัน แล้วตรงนี้มันก็เป็นทางผ่านด้วย เดี๋ยวเราเข้าไปจิบกาแฟ สักนิดหนึ่งบรรยากาศ แบบชิลๆเพลงแบบชิลๆเดี๋ยวบีจะถ่ายบรรยากาศมาให้ด้วยนะทุกคนไป ไปกับบี สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะบีอยู่จังหวัดกระบี่อยู่อีกนะคะ ตอนนี้บีอยู่ที่ Mountain View นะคะ ที่ทางไปอ่าวนางนะคะ คือ มันเป็นร้านกาแฟนะคะ เป็นร้านกาแฟที่แบบว่าคือขับรถผ่านตอนแรกอะเราจะไปอ่าวนาง แต่ตอนนี้คือเราขับรถผ่านมาแต่เราก็ไม่ได้ตั้งใจจะแวะที่นี่นะคะ ทุกคนเราอะ ขับรถผ่านมาแล้วเห็นว่า เป็นร้านหน้าร้านที่ดึงดูดมากอะ ดึงดูดมากจริงๆนะคะ ทุกคนเราก็เลยต้องแวะ จิบกาแฟนิดนึงนะคะ ทุกคนเดี๋ยวบีจะให้ดู บรรยากาศของร้านนะคะ ว่ามันจะสวยงามแล้วมันแบบ มันสวยจริงๆอ่ะเหมือนเราอยู่ใน แบบ อเมริกาแอฟริกาหรือว่าแบบอยู่ในแบบในบ้านสวนที่แบบ อุดมสมบูรณ์ไปกับแบบ ต้นไม้สีเขียวไปหมดแล้วมันสวยแล้วก็แบบมันมีแบบ เห็นไหมทุกคน เห็นไหม เห็นไหมมันคืออะไร มันคือน้ำตกทุกคน สวยมากเดี๋ยวบีจะถ่ายให้ดูทุกอย่างเลยนะแล้ว คือมัน บีบอกไม่ถูกอะว่ามันสวยจริงๆเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะว่ามันจะสวยขนาดไหนไป คือแบบ บรรยากาศเขาสวยจริงๆอะทุกคน คือมันติดเขาอะทุกคนดู สวยมาก โอ้โห อันนี้คือชั้น2นะทุกคน คือเราดูโซนนี้นะทุกคน มันเป็น มันสไตล์แบบ น้ำมาจากเขาอะ
ไปกับบีไปก่อน
<laughs>
หนึ่งสอง แบบนี้ เอาเร็วเร็วเร็ว
คือสถานที่มันคือตรงนี้คือมันเป็น
หนึ่ง
ที่ถ่ายรูปที่สวยมากเลยทุกคน
หนึ่งสอง
มันต้องถ่ายอ่ะ
เอาเดี๋ยวมาได้ได้เลยลงกัน
อ๋อ นี่ไง
ต้นเขียวใช่ไหมคะพี่
สวยมากเลยทุกคน นี่ โห ทุกคนดูนะ มันเป็นที่ถ่ายรูปที่แบบเดี๋ยวบีขึ้นไปดูนะ อ๋อทุกคนบีขออนุญาตไม่ถ่ายรูปนะคือถ่ายวิวให้ดูว่ามันเป็นที่ถ่ายรูปสวยมาก นะ ที่เราแบบ สวยจริงๆ เห็นเขาเลยอ่ะคือถ่ายเห็นเขาได้ สบายมาก ทุกคนเดี๋ยวบีดู ด้านนี้ให้เลยนะ เห็นไหม สวยสวยจริงแล้วเงยเห็นเขาได้ด้วย นี่เห็นไหมทุกคน สวยจริงๆถ้าถ่ายรูปอ่ะ แล้วตรงนี้ก็สวย นี่คือที่เรา กาแฟเรานะ สวยจริงๆทุกคนตอนนี้บีจะพาขึ้นไปชั้น2นะคะเดี๋ยวมาดูกันนะคะชั้น3โอ้โห ทุกคนตอนนี้บีขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งนะโอ้โหทุกคนมันสวยมากเลยอ่ะ ตรง ตรงว่ามันสวยมากเลยอ่ะ ทุกคนดูดิ ทุกคนดูดิ มันสวยมากเลยอ่ะทุกคน ทุกคนดูดิ เมื่อกี้เราอ่ะอยู่ตรงนู้นนะ เมื่อกี้เราอ่ะอยู่ตรงนู้นนะแล้วก็เราก็ขึ้นมาข้างบน อ่ะเดี๋ยวมันจะมีอีกชั้นหนึ่งนะ มันจะมีอีกชั้นหนึ่งด้านบนแต่เราก็จะเดี๋ยวเราก็จะขึ้นไปแต่เรามาตรงนี้ก่อนก็คือมันสวยมากเลยทุกคน คือสวยจริง คือแบบมันเป็นที่ทาน ได้จริงๆทุกคนดู คือบีก็นั่งอยู่ตรงนี้นะ คือสวยอ่ะ เห็นไหม เดี๋ยวบีหันมาให้ดู เห็นไหมทุกคน สวยไหม สวยไหม อะสวยไหมอะ สวยไหมทุกคนเห็นไหม สวยมากอ่ะทุกคนที่ดูเดี๋ยวบีให้ดูมุมกว้างนะเดี๋ยวบีให้ดูมุมกว้างนะ เห็นไหม ถ่ายรูปสวยเลยทุกคน สวยใช่ไหม บีบอกแล้วว่ามันสวย เห็นไหม ทุกคนคือมันเห็นมุมเนี้ย สวยมาก อันนี้คือมุม ด้านหลังนะ สวยมากเลยทุกคนเห็นไหม เห็นไหม เห็นไหมมันสวยมากเลยทุกคนเห็นไหม คือวีไม่อยากจะอวยอะไรนะ วีไม่อยากจะอวยอะไรนะแต่ว่าคือมันสวยจริงๆนะคือเห็นรถผ่านเลยอะ ถ้ามาทางนู้นอะทุกคน ถ้ามาทางนู้น เราก็จะมาจากในเมืองตัวกระบี่นะแต่ถ้าเราไปทางนี้
มาได้ด้วยนะ แล้วก็ไปตรงไหนอะ
ไปทางนี้ เราจะไปอ่าวนางนะทุกคนเดี๋ยวเราจะขึ้นไปชั้น3ทุกคนนี่สวยมากเลยเห็นไหม เห็นไหมทุกคนสวยมากเลยอ่ะ สวยมากเลยอ่ะทุกคนเห็นไหม สวยมากเลยอ่ะเห็นไหม สวยมากเลยเห็นไหมเดี๋ยวเราจะขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งนะทุกคนไม่รู้ว่ามันขึ้นได้แล้วหรือเปล่า ขึ้นไปได้ทุกคนนะขึ้นไปได้ขึ้นไปได้ ทุกคนเห็นไหม สวยป่ะ ขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งมันก็ เหมือนชั้นหนึ่งนะแต่ชั้นเนี้ยมันนั่งได้หลายคน นั่งได้หลายคนมาก นี่นะ ชั้นเนี้ยมันนั่งได้หลายคน นะทุกคน ให้ทุกคนคือเห็นไหม มีที่ถ่ายรูปสวยมากเลยทุกคนเห็นไหมดูด้านบนเขาคลาสสิกมากเลยแล้วถ่ายมุมสูงแล้วก็สวยนะทุกคน เห็นไหมถ่ายมุมสูงก็สวยนะ นะ ถ่ายมุมสูงก็สวยถ่ายมุมล่างก็สวย อันนี้คือ ฝาที่สวยมากเลยทุกคนถ่ายรูปได้เลยสวยมากแล้วตรงนี้มันก็เป็นที่ ตรงนี้มันก็เป็นที่นั่งนะ เห็นไหมสวยเดี๋ยวบีให้ดูมุมกว้างๆนะ เดี๋ยวบีให้ดูมุมกว้างๆนะเห็นไหม ทุกคนสบายมากเลยอ่ะ ของตรง ก็สบายมากเลยนอนได้เลยเห็นไหม หมุนได้ด้วยถ่ายรูปก็สวยนะ พี่ว่าถ่ายรูปก็สวยนะคลาสสิกมากเลยอ่ะ ดีไหม ถ่ายรูปก็สวยนะทุกคนเห็นไหม ใครสนใจมาถ่ายรูปถ่ายได้เลยนะตรงนี้มันเป็นกี่ชั้นไหนอ่ะชั้นหนึ่งเมื่อกี้ชั้นหนึ่งแล้วก็ชั้นสอง วีว่าตรงนี้น่าจะเป็นชั้นสี่นะ <laughs> ชั้นสี่ สวยจริงๆนะทุกคนสวยจริงๆนะน้ำหนักบีมันยังรับได้เลยทุกคนเห็นไหมสวยจริงๆคลาสสิกมากเลยทุกคนสวยมาก ทุกคนเดี๋ยวบีจะพาทุกคนขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งคือชั้นสุดท้ายน่าจะเป็นชั้นที่5แล้วคือเหนื่อยหอบมาก นะทุกคนเดี๋ยวไปดู อีกชั้นหนึ่งได้ โอ้โหทุกคนโห สวยมากอ่ะ สวยมากอะ ทุกคน คือสวยมากเลยอ่ะ คือมันอาจจะเป็นชั้นดาดฟ้าเลยก็ได้นะ เนี่ยมีเป็น เพนด้วยนะคะ ตรงนี้ก็เป็นชั้นเขาเลย ติดเขาเลยนะคะทุกคน ถ่ายรูปมุมสูง ถ่ายรูปมุมสูงคือได้สบาย ทุกคน ทุกคนถ่ายรูปมุมสูงน่าจะได้สบายเลย เห็นไหมเห็นเขาไหมทุกคนเห็นเขาไหมเห็นไหมทุกคนเห็นเขาไหม สวยมากเลยทุกคนเห็นไหม คือสวยมากเลยทุกคนเห็นไหม ทุกคนสวยไหม คือเห็นมาจากด้านนู้นเลยที่เราอยู่กันแรกๆอ่ะเห็นไหมที่ต้นคลิปแรกๆอ่ะเราอยู่ฝั่งนู้นเลยเนี่ย นะสวยมากเลยทุกคนเห็นไหม ตรงนู้นก็เป็นน้ำพุเป็นน้ำตกมาจากเขาเมื่อกี้อ่ะ เขาเมื่อกี้เลยทุกคน แล้วที่สำคัญนะทุกคนดูตรงนี้นะ เห็นเขาอีกแล้ว เห็นเขาโอ้ ช่างคิดถึงเขาเหลือเกิน <laughs> นะโอ้โหสวยมากทุกคนมุมนี้สวยมากเลยถ่ายรูป ถ่ายมุมนี้ให้ดู นะทุกคนนี่มุมนี้สวยมากเลยเห็นไหม ถ้าได้มุมนี้สวย เห็นไหมเห็นไหมแล้วได้มุมนี้สวยแล้วต่อไปก็มุมนี้ เห็นไหม เห็นไหม แล้วมีแอคท่าถ่ายรูปไปเลยแล้วเป็นมุมนี้ ยังสวยอีกทุกคนถ้าเป็นมุมนี้ เห็นไหมทุกคนแล้วตรงเนี้ยมันเป็นที่นั่งนะแต่น่าจะวันนี้แบบฝนตกก็เลยแบบไม่มีใครขึ้นมานั่งวันนี้นะเพราะว่ามันไม่มีหลังคานะทุกคนแล้วก็ตรงนี้ก็สวยมากเลย สวยมากจริงๆแล้วตรงนี้ก็เห็นหน้าร้านเลยนะเป็นวิวเลยเห็นไหม เห็นไหมทุกคน เห็นชัดเลย สวยมากเลยเห็นไหม สวยมากเลยเห็นไหม ทุกคนสวยมากเลยนี่ป้ายร้านเขาใหญ่มากนะใครไม่เห็นก็ไม่รู้แล้วแหละ นะ สวยจริงๆ นี่ยกนิ้วโป้งให้เลยเห็นไหม นะสวย สวยมากเลยทุกคน นะ คิดถึงเขาอีกแล้วคิดถึงเขาอีกแล้ว นะ ทุกคนเห็นไหม โอ้โหสวยจริงๆอ่ะทุกคนไม่อยากจะบรรยายเลยนะ ทุกคน คือสวยจริงๆนะจะหาที่นั่งไม่ได้เลยเพราะมันเปียก เขาดูสวยมากเลยทุกคน สุดท้ายนี้นะคะ อย่าลืมนะคะ ใครมากระบี่นะคะ ทางผ่านไปอ่าวนางนะคะ แวะได้เลยนะคะ Mountain View นะคะ แวะได้เลยนะคะที่นี่คือวิวสวยจริงๆ แล้วกาแฟ ไมโล หรือว่าโอวัลติน หรือว่าชาเขียว หรือว่าทุกอย่างนะคะ ที่นี่อร่อยจริงๆนะคะ แวะเข้ามาได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้บีด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้บีด้วยนะคะบีพามาเที่ยวกระบี่แล้วนะคะ เป็นกำลังใจกดติดตามบีด้วยนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเราไปไหนนะคะ หรือว่าอยากให้บีไปไหนอย่าลืมคอมเมนต์ใต้ภาพมาเลยคอมเมนต์ใต้ภาพมาเลยนะคะ อยากให้บีไปไหน แล้วสำหรับวันนี้อย่าลืมนะคะ บี ฝาก ช่องไปกับบีด้วยนะคะ สำหรับวันนี้บีลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย